สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพิมพ์สุวรรณค่ะวันนี้พิมพ์ก็จะมา <coughs> พิมพ์ก็อัปเดตนะคะเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบห้าจุดเก้า นะ <coughs> เสียงก็อาจจะเบาไปหน่อยก็ อ่าเปิดเสียงดังๆหน่อยนะคะเพราะว่า อ่าอะไรอันเนี้ย โอเคเราก็จะมา <coughs> เข้าเซิร์ฟ <coughs> เข้าเซิร์ฟอะไรเดียว เข้าเซิร์ฟหาคู่จีบกัน พี วี พี ตกปลา เข้าเซิร์ฟตกปลาแล้วกันนะครับวันนี้ก็จะมาเข้าเซิร์ฟตกปลา อ่า <coughs> แล้วเซิร์ฟเอาตัวรอดนะ เกมเล็กนะคะ โอเคโอเคโอเค อ่า วันหน้าพิมพ์ก็จะมา อะไรอะ ลงเกมเชลลงเกม ลงคลิป พี วี พี อ่าในเนี่ยแหละเนี่ย ไม่รู้จะพูดอะไรเนี่ย <coughs> ใครวะชวน ใครวะ อ๋อเพื่อน ใครวะ อ๋อ
ห้าหนึ่งเจอกันอีกแล้ว
ใครวะ เฮ้ยเราพูดอะไรเนี่ย โอเคเราเข้ามาในเซิร์ฟเรียบร้อยแล้วนะ อ่ามีกฎนะคะ หนึ่งห้ามทุบบล็อกสองห้ามพี
กันอีกแล้วเจอกันอีกแล้ว
วี พี สามทำตามที่แอดบอก
อีกแล้ว
จบกันได้แต่งงานแล้วฮะแต่งงานแล้วบอกแอดหรือว่า แต่งงานให้บอกแอดวะ กดดูช่องแอดด้วย โซชีวี <coughs> มีอะไรบอกแอดกูเกลียดเนี่ย โห สร้างดีๆกันเนอะ โอ้ยตกแหลก ลื่นกันไปเมื่อเกม อะไรเนี่ย อีกละ
แฟน
น่ารำคาญชิบหาย ชื่อเกมนะครับอายุสิบ
อีกแล้ว
รำคาญชิบหายชื่อไอ อะไรวะต้องปลา
อะไร
เดี๋ยวไปเบ็ดตกปลา
เจอกันอีกแล้วเจอกันอีกแล้ว
ไอเนี่ย เอส ดับเบิล โอ
เจอกันอีกแล้ว
รำคาญ
แฟน
รำคาญรำคาญ ปิดเสียงปิดเสียง โอเคแล้วก็ตกปลากันเลยนะคะ ปึ๊บปึ๊บปลามาแล้วปลามาแล้ว เออชืบ ได้ตัวหนึ่ง ตกปลา แลกของไหมวะ ไม่แน่ใจนะ ไหนปลาวะ ออกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อู้ ชิบหาย ฮ่าใกล้ๆกันนะ โอเคมาเลยมาเลย ปลาน้อยมัน ได้สองตัวอ้าวทำไมโผล่มาแค่ตัวเดียววะ ใครเอาไป เชี่ยแม่ง มันยังคุยกันไม่เลิกนะ กวนตีนได้สองตัวแล้วเย่ มีอะไรแลกไหมวะ งานแต่งเดี๋ยว มีที่แลกของไหม มีที่แลกของไหม มีที่แลกของด้วย ตกใจหมด อุ๊ยอะไรอะไรอะไร แอบแลกของค่ะแอบแลกของค่ะ เดี๋ยวนะ แลกของ กูบอกว่าแลกของ ก็คือยังไงพิมพ์อีกใช่ไหม แลกของ แอดอยู่ไหน เอาไปนะ อุ้ยเราไปชาติไม่มาไม่แลกแล้วออกไปจากเซิร์ฟนี้ดีกว่า โอเค อะไรดีตกปลาแลกของเออนี่แหละสิของจริงโอเค ไอเนี่ยแอดก็ไม่อยู่อะไรกันฮะ เออ ตอนนี้พิมพ์ก็รับคนเข้าแก๊งนะเออได้โปรดเข้าเถอะนะเป็นหญิงหรือชายก็ได้ อุ้ยขอตัดคลิปก่อนนะคะ ตัดคลิปไม่ถึงหนึ่งนาที แป๊บเดียวอ่ะ เอาเถอะเอาเถอะ เอา เฮ้ยมีเบ็ดแบบเบ็ดวิเศษมีไหมอะฮะ โอ๊ยไหน กดไม่ไป นี่กด อุ้ยโทษที <coughs> ปิดแป๊บ อย่าบอกนะว่าจะหมายถึง อย่าบอกนะว่าจะหมายถึง ปิดเซิร์ฟ อ่า ยังไงยังไงไง นี่เราบ้าไปแล้วใช่ไหม อะไรเนี่ย นี่เราบ้าไปแล้วอ่ะ โอเคโอเคโอเค ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครถูกใจคลิปนี้กด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พิมพ์ตลอดไปนะคะบ๊ายบาย คลิปหน้าพิมพ์ก็จะเข้าเซิร์ฟ นี่ค่ะ บังว่ะ พี วี พี นะคะ ก็จะเข้าเซิร์ฟ พี วี โอเค บ๊ายบาย